ทุกคืนทองดี แมววัดส้มตัวโปรดของทุกคนจะหายตัวไปไร้ร่องรอย ชาวบ้านคิดว่ามันแค่ไปล่าหนูตามประสา แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ความจริงมันน่าขนลุกกว่านั้นเยอะ ทองดีไม่ใช่แมวธรรมดา ตอนเที่ยงคืน ดวงตาของมันจะเปล่งประกายสีเขียวมรกต มองเห็นสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจเห็น วิญญาณร้ายที่หมายปองโบราณวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของวัด คือเป้าหมายของมัน มันต้องต่อสู้ลำพังทุกค่ำคืน ปกป้องสมบัติล้ำค่าจากเงาที่คืบคลาน คืนหนึ่ง ชาวบ้านแอบเห็นทองดีกำลังจ้องมองความว่างเปล่าอย่างดุดัน ร้องขู่ฟ่อใส่บางสิ่งที่ไม่ปรากฏแก่สายตา ก่อนที่วัตถุโบราณจะสั่นสะเทือน คล้ายถูกโจมตี แล้วก็สงบนิ่งลง หลังจากทองดีกระโดดเข้าใส่อากาศนั้นอย่างรวดเร็ว พวกเขาเพิ่งรู้ว่าแมววัดขี้เซาตัวนี้คือผู้พิทักษ์ลับที่เฝ้ารักษาสันติสุขของวัดมาตลอด ความจงรักภักดีของทองดีไม่ใช่แค่การคลอเคลีย แต่มันคือการต่อสู้ที่ไม่เคยมีใครรู้ เพื่อให้วัดยังคงเป็นที่พึ่งทางใจของเราทุกคน ครั้งหน้าเจอทองดี ลองมองมันด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป มันอาจจะเพิ่งกลับมาจากภารกิจสำคัญก็เป็นได้